โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X2 นะคะ ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Lucky NEKO นะคะ หรือว่าน้องแมวของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ Mega Game 65 นะทุกคนนะอะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแม่ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะแม่นะ งบมา 1,000 นะ ก็จะ bet อยู่ที่ 60 เลยค่ะแม่อะวัดใจไปเลยค่ะแม่นะ จริงๆก็ ไม่ได้จะเขาเรียกว่าเหลือจากเล่นเกมอื่นดีกว่าทุกคนนะ ก็ มาจบกันที่เหลือนะทุกคนนะ 1,000 ก็จะมาจบอยู่ที่เกมแมวนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ เพราะว่า ก็เพิ่งมาหัวร้อนเหมือนกันทุกคน ก็เลยเบ็ด 60 ไปเลยนะแม่นะ ก็กะจะไม่บอกว่าหัวร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าดูจากการเบ็ดแล้วก็น่าจะหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สวยดี สวยดี ไหลเฉย สวยงามทุกคน อ่ะขาดช่อง3ว่ะทุกคน ไม่เป็นไร ก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะแม่ เอ้ย รอดเฉยทุกคน รอดได้ไงก่อน <laughs> อ่ะ ฟรีปะ ฟรีไหม ไม่ฟรีนะคะแม่ เสียเงินนะอันนี้ <laughs> ก็ เกมแมวนะทุกคนนะ จะช่วยให้เรารอดพ้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ทุกคนอะ ก็พยายามไม่หัวร้อนนะคะเพื่อนๆ ก็พยายามเล่นแบบใจเย็นนะคะทุกคน ใจเย็นใจเย็นเลยนะเนี่ย เบ็ด60นี่คือใจเย็นมากอะแม่ ก็เดี๋ยวไม่รอดนะ เดี๋ยวไม่รอดจริงๆทุกคนนะ ก็เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปทุกคน เบ็ด70ไปเลย นะ เบ็ด70ไปเลยค่ะแม่ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย แมวที่เราไว้ใจทุกคน แมวที่เราไว้ใจ จะทำกันได้ลงคอหรอ หัวเริ่มเอียงแล้วตอนนี้ทุกคน หัวเริ่มเอียงแล้วค่ะ อ่ะ 400 ขาดตัวทุกคน จะรอดไหม จะรอดไหม เฮ้ย comeback ว่ะทุกคน แมว comeback อะตามด้วย A ทุกคน ตามด้วย A สวยงาม อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย หุยมันจะเกินปุยมุย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว รอดเฉยทุกคน แมว comeback แมว comeback ว่ะทุกคนอะ เรื่อยๆอะทุกคนนะไหลมาเรื่อยๆนะ เรื่อยๆอุ้ย อุ้ย ขาด free game ไม่อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย อุ้ยมันจะเกินปุยมุย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว แมวเริ่ม comeback ของจริงทุกคน อุ้ย free game เขาอ่ะทุกคน มันเลิศอะไรขนาดนี้ มันปังปุริเย่มาก ปังปุริเย่มาก สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ ตอนแรกหัวร้อนนะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มหัวเย็นแล้วทุกคนนะ เปิด แอร์ใส่หัวแล้วนะ เริ่มหัวเย็นแล้วทุกคน เพราะว่าเกมมันเริ่มกลับมาสวยแล้วทุกคนนะ เริ่มไม่หัวร้อนเท่าไหร่แล้วทุกคน ก็ เล่นไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน เรียกว่าอะไร เหลือ4หมุนทุกคน งบ 1,000 ของเราทุกคน comeback ของจริง โอ้โห free game จุกจุก จุกของจริง อันนี้ หนูยอมแล้วค่ะแม่ โอ้ my god free game อย่างไหลทุกคน หมื่นแตกว่ะทุกคน หมื่นแตกของจริง เหลือ3หมุนทุกคน ขอแบบแจ่มแจ่มไป อุ้ย ประเด็นคูณมันเยอะไงทุกคน ลิชอบแบบนี้ ลิชอบแบบ โอ้โห จริงๆ วายก็อยู่ช่องถูกนะทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่มีตัวเชื่อม โอ้โห แมวเอาเรื่องว่ะทุกคนวันนี้ comeback เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยค่ะแม่วันนี้ ถึงกับต้องลุกขึ้นเลยทุกคนนะ จากที่นั่งพิงเฉยๆก็คือ comeback นะ ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นนั่งเฉยเลย สุดยอดแม่ free game รอบนี้คือแบบปังไม่ไหว เอาไงดีเนาะมาไกลมากค่ะแม่อะขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย หุยมันจะเกินปุยมุย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย สวยงามทุกคน เฮ้ยทุกคน scatter เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย มันจะเกินปุยมุยเกินมาไกลมากทุกคน เอาไงดีอะไปต่อสิครับ เหมือนแมวมาว่ะทุกคน Lucky Neko ลัคกี้อู้ จุกจุก จุกจุกไปค่ะแม่โอ้โห สวยงามครับ เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย โอ้จากหัวร้อนทุกคนกลายเป็นหัวเย็นทันทีเลยอะ ไม่ร้อนเลยค่ะแม่ตอนนี้คือแบบ สบายๆนะ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะงงมากแม่งงในงง Lucky Neko คือมันหยุดไม่ได้ไงทุกคนดูจากลายเกมแล้วแบบ มาสวยไง คือมันแบบ ทำใจไม่ได้ที่เราจะหยุดนะทุกคนนะ ชอบแบบนี้นะสวยงามทุกคน เชื่อมไปดิแม่สวยงาม นี่ขนาดแตกนอกนะทุกคนนะเบ็ด150นะ สวยเกิน เกินปุย ปุยมุย เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย ทุกคนยังไม่หยุดนะ เดี๋ยวลองไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะทุกคนนะ ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะทุกคน <laughs> ถูกใจมากลีถูกใจสิ่งนี้ค่ะ แมว comeback ของจริง แมว comeback ของจริง แมว comeback ของจริง Comeback ไม่ไหว มาค่ะ ตอนนี้ลิขอเพิ่มเป็น bet 200นะคะทุกคนนะ ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะแม่ อุ้ย สวย เคมา สวยงามทุกคน เอาไงต่อล่ะ สวยงาม โอ้โห ขาดเคช่อง3ทุกคน ไม่เอานะเกรงใจ อย่าทำให้หัวร้อนได้มุย อย่าทำให้หัวร้อนได้มุย อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย หุยมันจะเกินปุยมุย ทุกคนสิวขึ้นหน้าผาก เกินปุยมุย เกินปุยมุย เกินปุยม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 ุย อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย คุยมันจะเกินปุยมุย เกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน แต่ว่า มันเริ่มดูดคืนแล้วว่ะทุกคน เอาไงดี หยุดดีไหม ลัคกี้เนโกะเริ่มดูดคืนแล้วทุกคน น้องลัคกี้เนโกะ อุ๊ยปวดหลัง เริ่มเลย เริ่มเลย โอ้ยเอาไงดีทุกคน หยุดต่อหรือพอแค่นี้ เบ็ด250เลยอะทุกคน เหมือนจะรอดแหละ ไม่รอดแหละ เอายังไง ยังไงดี ยังไงดี ถ้าเข้าฟรีเกมรอบนี้นะคะลิจะหยุดหรือไม่ก็แตกนอกอะไรก็ได้นะ เพราะว่า งบ 1,000 นะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่มากกว่าทุนนะทุกคนนะลิสามารถหยุดได้นะ แต่ว่า อ่ะแมวทุกคนแมวคูณ8โอ้โห แมวคูณ8โอเค ยิ้มอีกแล้วทุกคนยิ้มเป็นแหลนมาก ยิ้มเป็นแหลนมาก แมวมาอีกแล้วนะคะ แมว สวยงามทุกคนดอกนี้ซัดแมวไป จุกจุก จุกจุกไป very good นะคะทุกคน หยุดนะคะแม่ไม่ไปต่อแล้วนะ ก็จริงๆแล้ว ควรจะหยุดตั้งแต่ 26,000 แล้วทุกคนนะ ไม่หยุดแต่ว่ามันกลับมา ที่ 22,000 เราก็ต้องหยุดนะ เพราะว่า มันไม่น่าจะได้ต่ออีกแล้วแหละทุกคนคิดว่านะ โอเคนะคะ วันนี้ก็สำหรับ Lucky Neko นะทุกคนสำหรับทุน 1,000 ที่เหลือมาจากเกมอื่นนะทุกคนก็ รอดเฉยนะ จากที่หัวร้อนตอนนี้ก็กลายเป็นหัวเย็นแล้วนะทุกคนเพราะว่า ได้ทุนคืนแล้วค่ะแม่โอเคนะคะ ใครที่ชอบเกม Lucky Neko ก็ฝากกดไลค์ให้ลิด้วยแล้วกันนะ ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะ หรือว่าหาลิงก์ไม่เจอก็เอาไป search หาใน Google เนาะ ที่เมกาเกม65 อยู่อันแรกเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตามช่องสำรองของลีด้วยแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคน โอเคนะคะ เจอกันเกมหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ